กระเป๋าใบนี้ไม่แท้นะครับ ไม่แท้ยังไง ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ รูปต่อไปเลยครับ นี่นะฮะ ต่อไปเลยครับ นี่นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ รูปต่อไปครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหมุดนะครับ จุดนี้ไม่แท้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่นะฮะ หมุดไม่แท้นะครับ ของแท้เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปเป็นหัวซิปนะครับ หัวซิปไม่แท้นะครับ นี่นะฮะ ของแท้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปเป็น DC นะครับ นี่นะครับ DC นี้ไม่แท้นะครับ นี่นะฮะ ของแท้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ใครมีกระเป๋าอยากส่งให้ดู ส่งมาได้นะครับ นี่นะฮะ